สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะ พบกับปจิค่ะ แล้วก็อยู่กับ
ตุ้ยครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระราม 5 ครับผม
วันนี้ค่ะ พาทุกท่านมาอยู่กับคันนี้เลยที่ได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ คันนี้รุ่นอะไรคะพี่ตุ้ย
คันนี้เป็นรุ่น Ranger Next Gen นะครับ XLT นะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 934,000 นะครับ แล้วก็ยังมีการเขาเรียกว่าสามารถเพิ่มออปชันในการช่วยเหลือการขับขี่เพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือมูลค่า 30,000 บาทในเกียร์ออโต้ แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเราเพิ่ม 40,000 บาทนะครับ
อืม
เขาเรียกว่าระบบต่างๆที่มีเพิ่มเติมเนี่ยก็ถ้าตัวเกียร์ออโต้เนี่ยเพิ่มมา
ค่ะ
1 ครับ เซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับก็ไว้ตรวจจับระยะห่างในการจอดนะครับ2ครับเซ็นเซอร์ช่วย ตรวจจับคนเดินถนนแล้วก็ช่วยเบรก
อืม
นะครับ ต่อไปครับก็เป็นในส่วนของไฟสูงไฟต่ำออโต้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับเป็นตัวรักษาอยู่ในช่องทางหรือ
อืม
lane keeping นะครับก็คุ้มค่ามากเลยในเงินแค่ 30,000 บาทที่เราเพิ่มไป
อ๋อก็เป็นเหมือนระบบความปลอดภัยช่วยเหลือความปลอดภัยให้
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็ข้อเสนอสุดพิเศษหรือว่าโปรโมชั่นประจำเดือนมีให้ไหมคะกับทางลูกค้าที่สนใจ
มีครับผมก็อย่างที่เราเห็นอยู่ครับ1จะเป็นในส่วนของการแต่งเต็มนะครับแต่งแบบนี้แต่งแบบ T Sport นะครับก็ชุดแต่งครบๆรอบคันเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของล้อด้วย นะครับหรือจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับส่วนลดช่วยเงินดาวต่างๆนะครับดาวเริ่มต้นอยู่ 49,000 อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีโปรโมชั่นที่หลากหลายแล้วแต่ความต้องการลูกค้าก็แนะนำให้ลูกค้าหลายๆท่านเข้ามาคุยเข้ามา ดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ
อืมแล้วจากทางด้านหน้าตรงนี้ก็คือใครที่อยากได้แบบนี้ก็สามารถเข้ามาหากับพี่ตุ้ยได้เลยอยากได้สกู๊ปแบบนี้หรือว่าไม่เอาก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอยากได้แบบไหนก็อย่างที่บอกเลยเข้ามาคุยกันบางทีชิ้นนี้ไม่ชอบไม่เอาได้ไหมได้นะครับมันก็อยู่ที่แล้วแต่ลูกค้า create หรือจะให้เราช่วย create ให้ก็ได้
อืม
นะครับก็อย่างที่บอกความต้องการของลูกค้าเป็นหลักนะครับ
อ๋อแล้ววันนี้กับชุดแต่งทีสปอร์ตแบบนี้มีอะไรให้กับท่านผู้ชมบ้างคะกับชุดแต่ง
ชุดแต่งทั้งหมดนี้ใช่ไหมครับ T Sport แบบแต่งเต็มก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าชุดกันชนด้านหน้าทั้งหมดนะครับรวมถึงกระจังหน้าด้วยนะครับสังเกตนี่ความเรียบหรูหรือว่าความสปอร์ตนะครับ ค่อนข้างสูงมีไฟเขาเรียกว่าไฟเหมือนไฟตัดหมอกนะครับก็เป็น LED ทั้งหมดนะครับรับกับไฟหน้ารับกับ
อืม
Daylight ทั้งหมดนะครับ
อ๋
ส่วนด้านบนนะครับก็เป็นสกู๊ปด้วย
อ อื
นะครับสังเกต
ม
สกู๊ปเป็นสกู๊ปแรดอันใหญ่นะครับต่อมาด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของพวกซุ้มล้อนะครับมีให้หมด4ข้างเลย แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยความหล่อของตัวรถนะครับเราก็เพิ่มล้อให้ลูกค้าด้วยลูกค้าชอบลายไหนก็มาคุยกันนะครับอย่างหลายๆลายมันก็อยู่ในโปรโมชั่นบางอันที่มัน เขาเรียกว่าสวยสวยมากๆอะไรเงี้ยมันอาจจะมีการเพิ่มค่าใช้จ่ายเราก็มาคุยกันหรืออาจจะไม่ต้องเพิ่มก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบื
อ ม
นะครับหลักๆก็ประมาณนี้แต่อย่างที่บอกคือมันทำให้รถดูเขาเรียกว่า
แล้วก็ อ๋อ
fitment ตัวรถโอเค นะครับไม่ได้แบบน่าเกลียดหรือว่าเลอะเทอะอะไรจนเกินไปนะครับก็อยู่ในเขาเรียกว่าให้มันดูดี
อืม อืม
นะครับแล้วก็ใช้งานได้จริง
ซุ้มล้อกี่นิ้วคะเนี่ย
ซุ้มล้ออันนี้เป็น6นิ้วนะครับก็มีในส่วนของตัวนี่เหมือนเป็นไฟทับทิมให้ด้วย
ไฟ อ๋อแล้วก็ล้อแบบนี้สเปคยางก็จะเป็น
นะครับ
265/60 R18 แล้วในตัว XLT คันนี้สามารถใส่มากกว่า 18 ได้ไหมคะ
จริงๆใส่ได้ครับ18 20กำลังดีนะครับ22อาจจะใหญ่เกิน ระหว่าง20กับ22มันมีเส้นบางๆที่เราต้องคิดว่า รถมันต้องยกสูงขึ้นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่ลูกค้าก็ไม่ได้เสียเยอะมากมาย
อืม
เราก็เขาเรียกว่ายังต้องให้ลูกค้าเลือกว่าอยากได้แบบไหน
แล้วอัตราการใช้น้ำมันของล้อของยางพวกเนี้ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างไหมคะ18 16 20
จริงๆแตกต่างกันครับระหว่าง18กับ20เนี่ยหน้ายางอ่ะถ้าเราเพิ่มหรือลดอะไรก็แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง มันย่อมสูงกว่าเดิมการกินรอบหรือว่าอะไรครับการกินน้ำมันอาจจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าเล็กน้อยครับมันมีผลเล็กน้อยมาก นะครับแทบจะไม่ต่างเลยก็ว่าได้แต่แค่ความนิ่มนวลความกระด้างอาจจะเพิ่มขึ้นใน120
อ๋อ ค่ะ
18อาจจะนิ่มนวลกว่าด้วยแก้มยางมันหนากว่าอะไรเงี้ยครับก็อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนบางทีความชอบอ่ะมันมองเลยไปมากกว่าที่แบบว่าเอ้ยมันกระด้างหรือเปล่าใช้อนาคตจะเป็นยังไงเราก็มาดูตรงนี้
เนาะ
เราก็ยังดูความต้องการลูกค้าเป็นหลักอยู่ดี
อ๋อแต่ช่วงล่างเขาได้ทำการปรับเปลี่ยนมาใหม่ด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็อย่างที่พี่เขาบอกเลยว่าไม่ว่าจะล้ออยากได้18 20ก็คือตามการขับขี่เลยแล้วก็ช่วงล่างก็อย่างที่บอกว่านุ่มนวลมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เครื่องยนต์เทอร์โบคันนี้เป็นเทอร์โบคู่หรือเทอร์โบเดี่ยวคะ
คันนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวครับขนาด 2.0 ลิตรนะครับหรือ 2 ลิตรบ้านเราเรียกง่ายๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับซิงเกิลเทอร์โบหรือเทอร์โบเดี่ยว แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับลูกค้าจะถามเยอะว่า 6 speed เครื่องเท่านี้ มัน drop รถมันจะแรงไหมผมบอกเลยว่าถ้าลูกค้าได้มาลองขับหรือได้มาทำความคุ้นชินกับรถจะรู้เลยว่ารถคันนี้มีอะไรให้มากกว่าที่คิดในส่วนของพละกำลังและยังมีโหมดการขับขี่ถึง4โหมดนะครับ1คือโหมดธรรมดาปกติที่เราขับทั่วไป2โหมดประหยัดนะครับ3โหมดลากจูง นะครับ4โหมดถนนลื่น เพราะฉะนั้นการใช้งานการขับขี่ของเราแค่4โหมดผมมองว่าคุ้มเขาเรียกว่าคุ้มควบคุมครอบคลุมทั้งหมดนะครับในการใช้งานโหมดประหยัดก็ช่วยในเราให้เรา save
ค่ะ
เราจะแต่งรถยังไงก็แล้วแต่ยังมีโหมดประหยัดมาช่วยให้เรา save รอบมันก็จะนิ่งขึ้นโหมดลากจูงพละกำลังรถก็จะออกมาเต็มที่มากขึ้นใช้งานถูรูถูกกลางได้เต็มที่ประมาณนี้นะครับแบกอะไรก็เต็มที่
อ๋อ
โหมดถนนลื่นก็เพิ่มความปลอดภัยเพิ่มสมรรถนะความปลอดภัยเข้าไปให้เราได้ขับขี่แบบสบายใจฝนตกถนนลื่นขับอยู่ต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ระบบนี้มันเข้ามาเขาเรียกว่า เข้ามาช่วยเหลือเรานะครับทำให้ลูกค้าใช้รถโดยที่ไม่พะวักพะวงและเราจะไม่เหนื่อยกับการใช้รถ
อืม ขออีกหนึ่งคำถามค่ะก่อนที่จะพาไปรับชมด้านท้ายแล้วก็ด้านในก็คืออยากจะถามว่าลูกทุกครั้งที่เราจะซื้อรถสักคันหนึ่งลูกค้าจะถามเลยเรื่องเกียร์อ่ะเทอร์โบโอเคเรารู้แล้วเทอร์โบคู่เทอร์โบเดี่ยวแต่เกียร์ค่ะ6
ครับ
speed กับ10 speed มันต่างกันยังไง
6 speed กับ10 speed ต่างกันยังไงครับถ้าเป็นรถในส่วนของการใช้งานหรือว่ารถที่แบบ ไม่ได้ต้องการความ smooth มากอยากความเป็นกระบะเผื่อขนของขนอะไรด้วย ตรงนี้ผมมองว่า6 speed มันทำให้ได้ดีกว่าและอรรถรสในการขับอย่างผมแข่งรถด้วยอะไรด้วย ผมมองว่ามันรู้สึกว่าเร้าใจมากกว่าแต่ถ้าลูกค้าที่อายุเริ่มเขาเรียกว่า ไม่อาจจะวัยรุ่นไปปลายหรือว่าแบบวัยรุ่นอยู่ก็แล้วแต่ต้องการความ smooth ความนุ่มนวลและ ต้องการพละกำลังที่ต่อเนื่องผมก็จะมองว่า bi-turbo 10 speed อ่ะมันให้ความต่อเนื่องและความ smooth ความนิ่มนวลรู้สึกขับแล้วไปเรื่อยๆ มันสบายใจกว่า
อ๋อ
แต่ถามว่าเรื่องของความประหยัดของทั้งคู่เนี่ย overdrive เนี่ย10เกียร์ครับตัว10เกียร์เนี่ย มันมี overdrive 3เกียร์ก็คือ8 9 10แต่6เกียร์ overdrive อันเดียวก็คือจะเป็นเกียร์6 เพราะฉะนั้นเกียร์6กับเกียร์10
ค่ะ
overdrive เนี่ยใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นความประหยัดรอบเครื่องอย่างผมเคยขับทั้งสองรุ่น2รูปแบบเนาะ
อ่าฮะ
1,500 รอบเนี่ยความเร็วผมเกือบ120ทั้งคู่เพราะฉะนั้น1 ครับรถทำงานไม่เครียด2ครับเราได้เรื่องความประหยัดรอบเครื่องไม่สูงเท่ากับเราไม่เค้นรถไม่เครียด
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับ3คือเขาเรียกว่า ในระยะยาวอ่ะรถเราจะเขาเรียกว่าไม่จำเป็นจะต้อง maintenance หนักๆนะครับ
อืม
ต่อให้แรงฉุดกระชากลากถูของตัว6 speed มันจะเยอะกว่า แต่ overdrive มันเข้ามาช่วยทุกอย่างเกียร์มัน support หมดลูกค้าจะหายห่วงแล้วช่วงนี้เขาเรียกว่าในรูปแบบตอนนี้ฟอร์ดหันเขาเรียกว่าดูแลคนไทยมากขึ้น
อ
นะครับใส่ใจทุกรายละเอียด
ื ม
นะครับบล็อกแชทก็มีให้ลูกค้าถามปัญหานะครับเพจต่างๆหรือน้องเซลล์ทุกคนนะครับไม่แค่โชว์รูมพระราม 5ทั่วประเทศก็ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าผมว่านะ
อืม
แต่ว่าก็อยู่แล้วแต่คนนั้นๆด้วยว่ายังไงแต่ถ้าอย่างที่พระราม 5ผมมั่นใจว่าน้องทุกคนให้คำตอบลูกค้าได้ดีไม่ต่างจากผมแล้วก็การช่วยเหลือลูกค้าต่างๆ ตั้งแต่ก่อนการขายหรือหลังการขายผมว่าเขาดูแลดีนะครับ
นี่ก็คือทางด้านหน้าแล้วก็ ด้านข้างตัวรถค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมด้านในด้วยตอนนี้คือได้ความรู้จากพี่ตุ้ยเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันภายในตัวรถของ Next Gen Ranger XLT ค่ะเป็นตัว 4ประตูอยากจะสอบถามพี่ตุ้ยเลยว่าภายในเขาได้ทำการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้าง
ครับผม จริงๆ Ford ตัวนี้ครับตัว Next Gen เนี่ยปรับเปลี่ยนจากเดิมเขาเรียกว่าจนไม่มีเค้าโครงเดิมน้อยมากนะครับจริงๆเค้าโครงเดิมของ Ford เนี่ยเหลือแค่หัวเกียร์เท่านั้นเอง จริงๆหัวเกียร์ก็ปรับเปลี่ยนแต่ว่าด้วยดีไซน์ต่างๆครับอย่างเช่นแค่พวงมาลัยเนี่ย ความจับความกระชับมือเนี่ยสูงมากนะครับการขับขี่เนี่ย
ค่ะ
V-Grip หรือว่าอะไรที่เขาขับกันเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ 9 กับ 15 เนี่ยมันโอเค
อืม
คือมันจับแล้วมันถนัดมือนะครับ แล้วแถมมันยังปรับมาได้มากกว่าตัวเก่าถึง 4 ทิศทางเนี่ยดึงเข้าทดออกขึ้นลงได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการขับขี่มันก็จะดีขึ้น แล้วเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย อย่างแค่ตัว XLT ตัวนี้ครับ เนี่ย multifunction ทุกอย่างมาครบแล้ว cruise control จำกัดความเร็วนะครับ การเพิ่มลด setting ต่างๆ เพิ่มเสียงลดเสียงคำสั่งเสียง โหมดของตัวรถหรือว่าอะไรตรงนี้อยู่ตรงนี้หมดเลย
อ
นะครับ การปรับเปลี่ยนหืน้าจอ
ม
control ได้แค่นิ้วโป้งเราเนี่ยสองข้างเนี่ยจัดการได้หมดเลยสังเกตเห็นไหมฮะ มันก็ทำให้เราใช้งานง่ายขึ้น แล้วด้วยแบบการออกแบบดีไซน์ต่างๆ เนี่ย อย่างผมเป็นคนขับรถผมเหมือนติด paddle shift ตลอดอย่างเงี้ย แต่รถมันไม่มีเราก็เนี่ยเราก็ยังขับขี่สะดวกคล่องแคล่ว
อืม
นะครับเห็นไหมครับมือเราก็ไม่หลุดไปไหนการขับขี่ก็ปลอดภัยแถมพวงมาลัยเป็นไฟฟ้า เราใช้งานง่ายอยู่แล้วไอ้นี่ก็เข้ามาเสริมเรา นะครับในส่วนของหน้าจอก็ใหญ่เห็นได้ชัด
อืม
ไม่ต้องเป็นขงเป็นเข็มอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นดิจิตอลไปเลย เราก็ดูได้ทุกอย่างนะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความร้อน ความอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง แรงน้ำมันว่าขับได้กี่กิโล ความเร็วที่เป็นวงกลมแบบนี้รอบเครื่องลูกค้าก็จะถามเยอะว่า เป็นเส้นอย่างเงี้ยมันดูยากไหมโอ้พี่ดูไม่ยากหรอก พี่ก็เหมือนเดิมอะแค่มันขึ้น1 2 3 4 5มันก็วัดรอบได้เหมือนกันกันเนี่ยพี่ก็มาคูณเอา
ค่ะ อ๋อ
ใช่ มันก็ดูง่ายแต่แค่มันดูทันสมัยมากขึ้น
อ๋อทันสมัยมากขึ้นให้ใช้งานง่ายมากขึ้น
นะครับ ใช่ ส่วนจอกลางนี่ก็เขาเรียกว่า Ford ก็ดีไซน์มาให้มันใหญ่ไปเลยอะทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตั้งแต่ตัวเตี้ยหัวเดี่ยวอะไรก็แล้วแต่ก็ใช้หน้าจอนี้มาเลย เพราะว่าหนึ่งในหน้าจอมันมีระบบของมันเป็นโมเด็มเป็นอะไรเงี้ยครับเป็นตัวระบบ Ford Pass เราดูสถานะตัวรถได้อะไรได้ สั่งสตาร์ทรถได้ ในเฉพาะเกียร์ออโต้ก็จริง แต่เกียร์ธรรมดาเนี่ยผมมองว่า มันมีอะไรที่เข้ามาช่วยเหลือเราได้เยอะบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
ค่ะ
24 ชั่วโมง ค้นหาศูนย์บริการ
ค่ะ
ดูสถานะการใช้น้ำมันเครื่องไปแล้วว่ากี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วต้องเข้าศูนย์เลยไหม หรือว่าดูแรงน้ำมันเช้ามาเราลืมว่าเราเติมน้ำมันยังเราเปิดมือถือมาเราก็เห็นแหละ
อ
นะครับ
ื
เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ผมว่า
ม
Ford ทำมาดีแล้ว แล้วก็อยากให้พัฒนาต่อไปในด้านดีๆ แบบนี้เยอะๆนะครับ เราเองเราก็เป็นคนใช้ Ford มาตั้งแต่แบบก็เป็น10 ปี
อืม
มานานมาก
อ๋อก็ตั้งแต่ที่มีรถเก๋งมีโฟกัสมีเฟต้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ใช้มาตั้งแต่เฟียต้าแล้วรู้สึกว่ารถคันนี้มันปรับเปลี่ยนทุกอย่างไปในทางที่ผมมองว่ามันล้ำสมัยขึ้นหนึ่งสองคือ มันดูใช้งานได้จริง แล้วมันใช้ได้จริงนะครับ มันก็ พูดยังไงดีอ่ะมันโอเคแล้ว แต่ว่าก็ต้องอยู่ที่ลูกค้าว่าลูกค้าชอบแบบนี้ไหมบางคนก็ไม่ชอบ มีคนเข้ามาถามเยอะว่าข้างในเนี่ยแบบเปลี่ยนไปขนาดนี้บางคนเขาก็ไม่ได้ใช้
อืม
ผมมองว่าไม่ได้ใช้ ก็ มันมีคำหนึ่งที่จะพูดกับลูกค้าเสมอว่ามีไว้แล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วมันไม่มี
อ๋อ
ใช่ ระบบต่างๆบางทีเราเรียนรู้ได้ครับเราไม่ใช่แบบต่อให้ผมแบบโลเทคโนโลยีมาก คนนึงอ่ะไม่อยากใช้อะไรที่เป็นเทคโนโลยีแต่ผมก็แบบเอ้ยเออมันก็ต้องเล่นต้องกดบางทีมันมีให้เราใช้เราได้ใช้แน่นอนแต่อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกยังไง
อ๋อก็เหมือนกับว่าพอไม่มีแล้วก็เดี๋ยวต้องตกแต่งร่ถเฮ้ยซื้อนี่เพิ่มสิซื้อนี่ติดอ๋อ
อืม ใช ใช่ แล้วเราจะมาเสียดายทีหลังว่าเอ้ยมันไม่มีทำไมเราถึงเลือกตัวนู้นตัวนี้
ก็คือจบในราคาเดียวก็คือเขามีให้มาพร้อมแล้ว
ใช่ ใช่ แค่ระบบเดิมๆตัวรถเราไม่ต้องเสริมแพ็กเกจหรือเราเสริมแพ็กเกจเพื่อให้รถเราปลอดภัยมากขึ้นอันนั้นผมว่ามันเป็นข้อดีประมาณนั้น
แล้วก็ที่เจอมาบ่อยค่ะอยากสอบถามพี่ตุ้ยเลยคือตัวแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายเนี่ยมีมาให้ตั้งแต่รุ่นไหนบ้างคะ
จริงๆมาให้ตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นมาเลยครับ อย่างพวกตัวเขาเรียกว่า Low Series นะครับ จริงๆก็เป็นตัวที่มันมองเทียบกับอื่นก็ไม่ได้ low หรอกมันก็ high กว่าคนอื่นเขาแหละ แต่ Ford มองว่า บางที กรณีนั้นๆเนี่ยเราใช้เป็นสายเสียบแทนได้ไหม Wireless Charger เนี่ยบางที รถในแบบนี้พวก4ประตูหรือว่าอะไรเนี่ยมันเป็นรถครอบครัวมากกว่าบางทีเราต้องชาร์จหลายเครื่องหรือว่าอะไรเขาก็พยายามทำที่ชาร์จให้หลายๆจุดอย่างเช่นเนี่ยมี
ค่ะ
USB มี Type C ให้มีแท่นชาร์จด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราใช้งานได้เต็มที่มากขึ้นเราไปกัน 4-5 คนอยู่แล้วมันจะชาร์จทีเดียว 4-5 คนก็เป็นไปไม่ได้เขาก็ทำมาให้รอืงรับ
อ ม
ประมาณนี้นะครับอย่างพวกแคปพวกหัวเดี่ยวอะไรเขาให้เป็นสายเพราะอะไรหนึ่ง เราก็แค่เสียบสายแล้วก็ชาร์จไปเราก็นั่งกันแค่2คนมันคงไม่ได้วุ่นวายอะไรมากประมาณนั้น
ค่ะ อ๋อ แล้วเบาะภายในรุ่นนี้มีเบาะหนังด้วยไหมคะ
จริงๆเบาะหนังตัว XLT เนี่ยยังไม่ได้ทำมาให้นะครับจะทำในเริ่มในตัวสปอร์ต นะครับแต่ XLT ถามว่าสามารถทำได้ไหมผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะหนึ่งถุงลมอ่ะเราเพิ่มเยอะมากขึ้นการทำงานของถุงลมต่างๆอ่ะมันมีผลเสมอในการเปลี่ยนแปลงต่างๆบางทีเราทำอะไรก็แล้วแต่เราอาจจะดูตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึง
อ๋อ
ใช่
โอเคนี่ก็คือข้อมูลแล้วก็สาระความรู้ที่ได้จากคลิปนี้แล้วก็ได้จากพี่ตุ้ยค่ะ
ใช่ครับ
และเดี๋ยวเราจะไปสรุปด้านหน้าตัวรถกันค่ะ
ได้เลยครับ วันนี้จะพามาดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับที่ให้ลูกค้าในดาวน์โหลดไว้ใช้ในตัว Next Gen ทั้งหมดนะครับมันทำงานอะไรได้บ้างอะไรได้บ้างผมก็จะชี้แจงเพิ่มเติมนะครับก็1ครับสามารถ เขาเรียกว่าดูสถานะเกี่ยวกับตัวรถนะครับนัดเข้าศูนย์บริการนะครับ ดูว่าตัวรถตำแหน่งอยู่ที่ไหนการช่วยเหลือ24ชั่วโมงต่างๆนะครับแล้วก็สำคัญเลยระบบในส่วนของการสั่งสตาร์ทรถดับเครื่องรถนะครับปลดล็อกรถล็อกรถหรือว่าใช้เสียงแตรเรียกหารถนะครับก็คือใช้ได้จากตัวมือถือแล้วก็สมาร์ทวอทช์ที่เราใช้งานกันอยู่ปกตินะครับ ก็สามารถทำงานได้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับว่าสั่งสตาร์ทรถจากมือถือเนี่ยมันง่ายยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองกดเลยนะครับ เราก็แค่เปิดแอป Ford Pass ขึ้นมาครับ หน้าจอแรกเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการมีปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ปุ่มดับเครื่องปุ่มเดียวกันนะครับ ซ้ายกับขวาเนี่ยก็เป็นปุ่มปลดล็อกแล้วก็ตัวล็อกรถนะครับ ด้านล่าง มันก็จะเป็นในส่วนของการ ทำเสียงแตรนะครับ ให้เราได้หารถได้หรือว่าบางทีเราลืมที่จอดรถอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับ ก็คือกดปุ่มนะครับสตาร์ททิ้งไว้ 3 วินาทีนะครับ 1 ครับ 2 ครับ 3 ครับ นี่เป็นไงครับ ใช้งานง่ายนะครับ แค่ปลายนิ้วเราสัมผัสอยู่ที่ไหนทั่วมุมโลกนะครับ ขอให้มีสัญญาณมือถือ เราสามารถ กดสั่งสตาร์ทรถหรือดับเครื่องได้เลยนะครับ โดยที่เราเนี่ย ไม่ต้องมายุ่งอะไรเกี่ยวกับตัวรถเลยนะครับ ต่อไปผมจะสาธิตในการดับครับ ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับ กดค้างไว้ 3 วินะครับ 1 ครับ 2 ครับ 3 ครับ นะครับ เป็นไงครับ ง่ายๆนะครับ ไม่กวนใจเพื่อนบ้านด้วยในการสตาร์ทนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวตุ้ยจะโชว์ให้ดูนะครับ เห็นเขาเรียกว่าหลายๆท่านเริ่มรีวิวกันแล้วเนาะ เป็นตัวสมาร์ทวอทช์นะครับ ในการสั่งสตาร์ทแล้วก็ดับเครื่องเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถโหลดมาใช้ได้นะครับ เริ่มนะครับ กดนะครับ 1 ครับ 2 3 ครับ เห็นไหมครับ แค่เรามีสัญญาณอ่ะ มันก็สามารถสั่งสตาร์ทได้แล้ว เหมือนมือถือเลยไม่ได้ต่างกันนะครับ ต่อไปก็เป็นการดับเครื่องนะครับ กดนะครับ 1 2 3 ครับ เห็นไหมฮะ เราไปวิ่งไปอะไรมือถือไม่ได้อยู่กับตัว หรือว่าบางที อาจจะอยู่ในกระเป๋าเราขี้เกียจหยิบ เราใช้สมาร์ทวอทช์เราสั่งสตาร์ทรถวิ่งเหนื่อยๆมาอยากกินน้ำเย็นๆก่อนจะขึ้นรถเปิดแอร์ทิ้งไว้ทำอะไรทิ้งไว้ได้หมดเลยครับ หรือบางทีเราวิ่งถ้าจนลืมหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็ดู map หรือว่าอะไรจากตรงนี้ได้เพิ่มเติมนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันดีๆที่ฟอร์ดเขาทำมาให้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากมาลองรถหรือว่าอะไรมาที่ฟอร์ดพระราม 5 มาเจอตุ้ยได้ครับ
ค่ะ แล้วนอกจากความรู้ที่เราได้รับจากพี่ตุ้ยแล้วค่ะ อยากให้พี่ตุ้ยแนะนำข้อเสนอสุดพิเศษ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของพี่ตุ้ยให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ได้เลยครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปนะครับว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันก็มีโปรพิเศษเพิ่มเติมเยอะนะครับ เช่น 1 ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2 ครับการแต่งเต็มแบบนี้นะครับ 3 คือดาวเริ่มต้นนะครับ 49,000 บาทนะครับ ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนให้เราเข้ามาคุยกันครับ หรือโทรมาหาตุ้ยก็ได้นะครับเดี๋ยวตุ้ยขออนุญาตทิ้งเบอร์ไว้นิดนึงนะครับ ก็ 081 ครับ 922 0383 นะครับ ตุ้ยครับเบอร์เดิมไม่โทรมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับ อยากได้แบบไหนอยากแต่งแบบไหนพี่ต้องการ ให้ผมอธิบายเรื่องอะไรบอกได้หมดนะครับผมก็มีความรู้ในเรื่องตัวรถประมาณนึงก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลให้คำปรึกษานะครับ ทั้งตัวรถทั้งไฟแนนซ์ทั้งเขาเรียกว่าทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับรถ Ford นะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดไม่สะดวกโทรอยากเข้ามาหาก็มาหาได้ที่ฟอร์ดพระราม5นะครับตุ้ยก็อยู่ทุกวันนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับถ้าหายก็แสดงว่าหลับนะครับ
อืม <laughs> เล่นตัวเองเจ็บเองเลยค่ะ
นะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับในส่วนของตัวรถหรือว่าอะไรก็มาดูกันได้นะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ค่ะอาจิก็ได้ความรู้จากพี่เขาไปไม่มากก็น้อยค่ะแต่ใครที่สนใจค่ะรถ Ford ทุกรุ่นก็สามารถสอบถามพี่ตุ้ยกันเข้ามาได้เลยค่ะและพบเจอทั้งอาจิแล้วก็พี่ตุ้ยได้ที่โชว์รูม
ใช่ครับ
Ford RMA สาขาพระราม 5 ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ